โอ้เป๊ะมากเลย ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุน้ำท่วมและดินถล่มที่อินเดียทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 10 คนค่ะ เป็นภาพของชายอายุ 22 ปีที่เสพยาบ้าแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของในบ้านและยังข่มขู่เพื่อนบ้านในพื้นที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ก่อนออกจากบ้านเอาเรือที่จอดอยู่ริมน้ำพายลงไปในห้วย เมื่อเห็นตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารที่ไประงับเหตุก็ได้ทำทีเก็บผักบุ้งตำรวจจึงปิดล้อมและเจรจาให้กลับขึ้นฝั่งนานกว่า 1 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงลงไปในลำห้วยเพื่อดันเรือเข้าฝั่งและตำรวจใช้ไม้ขอเกี่ยวเรือกลับเข้าฝั่งชายคนดังกล่าวจึงกระโดดน้ำว่ายหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่ายน้ำตามไปจับตัวขึ้นมาได้ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสี่แยกไฟแดงในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีบันทึกภาพชายอายุกว่า 60 ปีมีอาชีพขายโรตีอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อนั่งอยู่บนเก้าอี้ได้ลุกเดินและมีอาการเซไปมาก่อนที่จะมีชายสวมเสื้อลายเข้ามาดูและให้นั่งลงอีกครั้งขณะกำลังพูดคุยสอบถามอาการกันอยู่ชายเสื้อเหลืองเกิดอาการวูบและตกเก้าอี้โดยที่ชายเสื้อลายพยายามเข้าไปรับไว้แต่ไม่ทันทำให้ชายเสื้อเหลืองหน้ากระแทกพื้นจากนั้นคนรอบข้างเข้าไปให้การช่วยเหลือจนสามารถลุกเดินได้แต่ยังมีอาการมึนงงพนักงานร้านสะดวกซื้อจึงพาเข้าไปนั่งพักในร้านก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพบว่าผู้บาดเจ็บมีอาการของโรคหัวใจและความดันช่วงนี้อากาศร้อนจึงทำให้เกิดอาการวูบขึ้นคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุน้ำท่วมหนักและดินถล่มในประเทศอินเดียค่ะ เกิดอุบัติเหตุบริเวณสี่แยกไฟแดงเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์ตำรวจไปตรวจสอบรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อทับร่างชายอายุ 77 ปีสอบสวนนายวราเทพอายุ 33 ปีคนขับรถบรรทุกพ่วงให้การว่าจอดรถติดไฟแดงแต่ไม่เห็นว่าผู้เสียชีวิตมาจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่หน้ารถบรรทุก รถของตน ล้อรถแล่นทับบางอย่าง ทำงานอยู่ค่ะ ตอนนี้อ่านข่าวอยู่นะคะ 5:21 น.แต่ว่าข่าวจะเข้าจริงๆเนี่ยตอน 5:25 น.ตอนนี้มีรายการ เรื่องจริงผ่านจออยู่ พอจบเรื่องจริงผ่านจอปุ๊บ อีก3 นาที เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาแล้วว่า อีก3 นาทีข่าวเข้านะคะ 21 22 23 24 25 25พอดี เป็น 23.25 ตอนนี้ใครดูมันจะมีเรื่องจริงผ่านจออยู่นะคะ ก็จะมีจอมอนิเตอร์ให้ผู้ประกาศข่าวดูได้ว่า ตอนนี้ที่ on air อยู่ทางทีวีมันเป็นรายการอะไร แล้วก็ background เขียวๆแบบนี้นะคะ มันเวลา on air ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ เวลา on air จะเป็นแบบนี้ เห็นในจอตรงนี้ไหม นี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ มันจะมี กราฟิกเนาะ ปุ๊บทำให้เห็นว่า ฉากแต่ละรายการมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่คอนเซ็ปต์แต่ละรายการ ข่าวเที่ยงก็อย่างหนึ่ง ข่าวเช้าก็แบบหนึ่ง ข่าวเด็ดเจ็ดสีก็แบบหนึ่งนะคะ ใช่ ตอนนี้มีรายการเรื่องจริงผ่านจออยู่ คุณโบนัสค่ะ พูดถูกเลย แล้วก็ตอนนี้เบรก 5:25 มันจะมีอยู่4ข่าวด้วยกันนะคะ ข่าวแรกเสพยาบ้าคลุ้มคลั่งหนีลงเรือ เรื่องราวก็คือประมาณว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้าเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของข่มขู่เพื่อนบ้านด้วย ทีนี้ก็เลยมีการแจ้งตำรวจให้มาจับตัวชายคนนี้ พอชายคนนี้เห็นตำรวจมาก็เลยหนีลงเรือ ไปพายเรือในลำห้วย แล้วพอตำรวจมาปุ๊บก็เลยทำทีว่าตีเนียนว่าฉันเก็บผักบุ้งอยู่นะ ไม่ใช่ฉันนะที่คลุ้มคลั่งเก็บผักบุ้งอยู่ใช่ไหม แล้วทีนี้ตำรวจก็รู้แล้วว่าคนนั้นแหละอย่ามาตีเนียนเก็บผักบุ้ง ตำรวจก็เลยไปไล่จับในลำห้วย ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็เลยโดด ลงน้ำหนีตำรวจ <laughs> เราไปเช้าๆวันนี้แล้วก็เลยโดดน้ำหนีตำรวจ ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยต้องโดดลงน้ำเพื่อไปจับตัวชายคนนี้ขึ้นมา แล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ข่าวที่2นะเป็นเรื่องของพ่อค้าโรตีวูบหัวกระแทกพื้นช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมคะ แล้วพ่อค้าโรตีคนนี้อายุเยอะแล้ว60กว่า อาจจะเกิดอาการวูบก็เลย ปุ๊บไปเลย แล้วเลยมีคนช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปตรวจพบว่าเขาเป็นโรคหัวใจและความดัน จบ ไม่ให้สปอยใช่ไหม หลังจากนั้นก็เป็นข่าวอุบัติเหตุข่าว3นะคะ ขี่จักรยานยนต์ไปเยี่ยมภรรยาถูกรถพ่วงทับข่าวไฟแดงนี้น่ากลัวมาก เป็นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาอายุ77ละ ไปจอดรถมอไซค์อยู่ด้านหน้ารถพ่วง ข่าวจบแล้ว ไม่สปอยรอดูนะ
ให้โชคดีนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดภาคดึกนะคะเริ่มต้นกันที่ภาพของชายอายุ 22 ปีที่เสพยาบ้าแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของในบ้านและยังข่มขู่เพื่อนบ้านในพื้นที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารก่อนออกจากบ้านเอาเรือที่จอดอยู่ริมน้ำพายลงไปในลำห้วยเมื่อเห็นตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารที่ไประงับเหตุได้ทำทีเก็บผักบุ้งตำรวจจึงปิดล้อมและเจรจาให้กลับขึ้นฝั่งนานกว่า1 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงลงไปในห้วยเพื่อดันเรือเข้าฝั่งและตำรวจใช้ไม้ขอเกี่ยวเรือกลับเข้าฝั่งชายคนดังกล่าวจึงกระโดดลงน้ำว่ายหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่ายตามไปจับตัวขึ้นมาได้ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสี่แยกไฟแดงในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีบันทึกภาพชายอายุกว่า 60 ปีซึ่งมีอาชีพขายโรตีอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ได้ลุกเดินและมีอาการเซไปมาก่อนที่จะมีชายที่สวมเสื้อลายเข้ามาดูและให้นั่งลงอีกครั้งขณะกำลังพูดคุยสอบถามอาการอยู่ชายเสื้อเหลืองเกิดอาการวูบและตกเก้าอี้โดยที่ชายเสื้อลายพยายามจะเข้าไปรับไว้แต่ไม่ทันทำให้ชายเสื้อเหลืองหน้ากระแทกพื้นจากนั้นคนรอบข้างเข้าไปให้การช่วยเหลือจนสามารถลุกเดินได้แต่ยังมีอาการมึนงงพนักงานร้านสะดวกซื้อจึงพาเข้าไปนั่งพักในร้านก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพบว่าผู้บาดเจ็บมีอาการของโรคหัวใจและความดันช่วงนี้อากาศร้อนจึงทำให้เกิดอาการวูบขึ้น ช่วงนี้เราพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุน้ำท่วมและดินถล่มในประเทศอินเดียค่ะ กลับมาดูข่าวกันต่อนะคะ เกิดอุบัติเหตุบริเวณสี่แยกไฟแดงเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์ ตำรวจไปตรวจสอบพบรถพ่วง 18 ล้อทับร่างของชายอายุ 77 ปี สอบสวนนายวราเทพอายุ 33 ปีคนขับรถบรรทุกพ่วงให้การว่าจอดรถติดไฟแดงอยู่ แต่ไม่เห็นว่าผู้เสียชีวิตมาจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงของตนสัญญาณไฟเขียวออกรถแล้วรู้สึกว่ารถแล่นทับอะไรบางอย่างจึงลงมาดู ตำรวจสอบสวนญาติของผู้เสียชีวิตทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงพยาบาล เพื่อเยี่ยมภรรยาที่ผ่าตัด แต่ก็มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อน เบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกพ่วงไปดำเนินคดี ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต เกิดเหตุน้ำท่วมและดินถล่มรุนแรงทางตอนเหนือของอินเดีย ซึ่งเป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วง 2 วันที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 10 คน โดยรัฐหิมาจัลประเทศเผชิญภัยรุนแรงที่สุดเนื่องจากมีรายงานพบดินถล่ม 13 จุด น้ำท่วมฉับพลัน 9 จุด และมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด 5 คนในช่วง 36 ชั่วโมงที่ผ่านมา ขณะที่กรุงนิวเดลีเผชิญกับฝนตกหนักถึง 153 มิลลิเมตรใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา นับเป็นปริมาณฝนที่ตกมากที่สุดในรอบวันที่เกิดขึ้นในนครหลวงของอินเดียในรอบ 41 ปี ทำให้กรุงนิวเดลีเผชิญกับน้ำท่วมรุนแรงจนส่งผลกระทบต่อการจราจรในหลายพื้นที่กรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียได้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั่วประเทศในช่วงปลายสัปดาห์ อาทิที่กรุงนิวเดลี รัฐหรยานา รัฐหิมาจัลประเทศ รัฐอุตราขัณฑ์ รัฐราชสถาน และรัฐปัญจาบ เนื่องจากอิทธิพลของลมพายุในฤดูมรสุมที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเอเชียใต้ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวช่วงต่อไปในเช้าข่าวเจ็ดสีนะคะ เวลาประมาณ 4:30 น.สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ ตอนกลางวัน เรียบร้อยค่ะ ทางทีวีช้ามากเลยเหรอ จริงอะ ตอนนี้จบแล้วนะคะ ก็ 23.29 ใช่ไหม ไปลงเสียง <laughs> ใช่ แต่จะบอกว่าลืมบทไว้ข้างบน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปข้างบนไปลงเสียงสลับของกินนะคะ แล้วเดี๋ยวเที่ยงคืนก็กลับได้ นี่แหละหูฟัง น่ารักมากเก่งมากขอบคุณค่ะ ไวมากใช่มีแต่คนบอกว่าไวมาก แล้วก็พออันนี้ก็ปุ๊บก็คือจบนะคะ แล้วก็เห็นไหมปิดไฟแล้ว หลังจากนี้พี่ๆทีมงานเขาก็จะได้พักผ่อนกัน แล้วก็เริ่มอีกทีหนึ่งเช้าข่าวเจ็ดสีใช่ไหมคะ ตี 4:30นะคะ ก็เข้ากะกลางคืนกันก็คนน้อย แต่ว่ามีคนนะสวัสดีค่ะ เจอไหมหัวไม้เมื่อเช้า
ไม่เจอ
เปาทำยังไงแต่หนูรู้สึกว่ามันหลวมตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละ
รอซ่อน
เหมือนตัวหนีบมันอ้าค่ะ
ไม่ตอนนี้มันอ้าอยู่แล้ว มันอ้าอยู่แล้ว
แต่ว่าเจนนี่แบบดูทุกซอก <laughs> ไม่มีเลยอะ
รุ่นเนี้ยมันหายง่าย เนี่ย รุ่นเนี้ยถ้ามันหลุดจากสายใช่ไหมถ้ามันหลุดตรงเนี้ย
ค่ะ มัน
ไม่มี
มันก็หลุดเลย
ยังอยู่ อ๋อ
มันหลุดง่าย
บางตัวมันเหมือนต้องหาตัวที่มันล็อกอะเนาะแบบที่หลุดแล้วมันยังอยู่ในสายอะ จะเป็นบางรุ่น
ไม่ปกติหลุดถ้าเราหนีบอย่างเงี้ยถ้าเราถอดมามันหลุดมันก็อยู่ในสายไง
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ได้หนีบมันอ่ะมันก็จะหลุดมันก็จะไปเลย
อ๋อ นั่นน่ะดิทำไงอะ
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวค่อยหามาคืนตรงฝ่ายข่าวเดี๋ยวค่อยหา มันหายไปแล้วอ่ะมันไม่เจอ
แย่เลย ไม่มีเนาะแต่ว่าถ้ามันหล่นมันน่าจะหล่นอยู่ในสตูนะคะ
น่าจะหล่นตอนดึง
ตอนดึงออกอะ
เคยของพี่เจียเคยถอดไปแล้วอ่ะ
ติดอยู่ข้างใน
ติดอยู่ในเสื้อเลย
อ๋อของเจนนี่ไม่มี
แล้วไม่ได้ใช่แล้วไม่รู้มันไปหล่นที่ไหนไงเพราะมันก็เดินไปเดินมาแล้วก็หายไปเลย
ไม่มีแล้วแต่ในรถหนูก็คนละในเนี้ยกระเป๋าไม่มีแน่ๆ
น่าจะหล่นห้องแต่งตัวแหละแต่มันหาไม่เจอ
แต่หนูว่าป่านนี้แม่บ้านน่าจะ
ใช่น่าจะไปแล้วล่ะ
กวาดไปแล้ว
น่าจะไปแล้วล่ะ พี่มหาฝากบอกช่วยกล้องกับช่างภาพข้างล่างเลยนะว่าถังสองอันเนี้ยไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ
นะ
ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ
พี่เห็นนะไทยกินอะไรไม่มาแม่ง
ใช่ผมเอาไปทิ้งแล้ว
โห <laughs> โหดมากเลยอะ
ตบจริงๆเลย
มันเป็นที่ทิ้งขยะแต่เป็นที่ทิ้งแบตเตอรี่
ที่ทิ้งแบตเตอรี่เพราะมันต้องทิ้งแยกใช่ไหมล่ะ
พี่เห็นเอามาพิงไว้ที่และตรงข้างมันจะไหลเลย
เขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่าเหมือนมีคนใหม่มา
บอกทุกคนแล้ว
เปล่าเหรอซะงั้นเลย
อ๋อ
เพราะว่าบางทีมันทิ้งไว้นะพวกอย่างนี้มันจะเน่า
ตั้งแต่วันก่อนหรือมั้งตั้งแต่วันศุกร์
อ๋อเดี๋ยวเราไปถอดเสื้อคืนอุ้ยไม่ได้ยังไม่ต้องถอดเสื้อปะเจนนี่ถอดไอ้ <laughs> เจนนี่เอาของไว้ตรงนี้ไมค์เมื่อเช้าใช่ค่ะไมค์เมื่อเช้า คือเหมือนเมื่อเช้าว่าเจนนี่เสียบไมค์ใช่ป่ะแล้วตัวหัวหนีบไมค์เหมือนมันหลุด ก็เลยเหมือนทำให้แบบเอ๊ะมันหายไปไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ สวัสดีค่ะพี่เดอะบอย กำลังคิดอยู่ว่าจะไปลงเสียงดีไหมหรือว่าจะกลับเลยดีความจริงพรุ่งนี้ก็มีเวลานะ ไม่เอาดีกว่าค่อยมาทำพรุ่งนี้ เลิกทำงานแหละกลับดีกว่า
ไปไหนต่อดี
ใช่ไหมคะ โอเค เอาไงดีอะทุกคน ขึ้นไปก่อนละกันอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด โอเค น่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เป็น ผู้ประกาศนี่แหละค่ะที่ไลฟ์เองคุยกับแฟนข่าวนะคะกับคุณผู้ชมเนาะ เพื่อหาเพื่อน <laughs> ใช่ไหม ในช่วงนี้
แต่ว่าปกติมันจะเป็นการออกอากาศสดทางทีวีนะคะ ไม่ได้อัดเทปไว้ เพราะว่าข่าวมันจะต้องสดตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ ถ้าสมมติว่าอัดเทปไว้เนี่ย มันจะเหมือนเป็นแบบว่าข่าวมันจะแบบว่าไม่สด มันจะ เป็นข่าวเก่าแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวที่มันไม่อัปเดตค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง สดตลอด ไม่มีข่าวช่วงไหนเลยที่ไม่สดนะคะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
อ้าว ไหนว่าจะกลับแล้ว
เนี่ยจะกลับแล้วก็เดี๋ยวลงมาลงเสียงก่อน
เดี๋ยวเหรอคุณผู้ชมเดี๋ยวเหรอเขาจำได้ไหม
จำคนนี้ได้ไหมคะว่าเขาเป็นใคร อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไหนฝากของฝากร้าน
มันเอะไม่มีลาน
ไม่ใช่หมายถึงฝาก TikTok ตัวเองไง
อีกแล้วเหรอ ฝากเลขบัญชีได้ไหม <laughs> ฝากเลขบัญชีได้อีก
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทุกชีวิต
ทุกที
ทุกชีวิต ถ้ามีใครน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ
เออ
ช่วยบอกหน่อยเราเดือดร้อนยังไงบ้าง
TMB โอนมาเลยเนี่ยโอนเปิดเลขให้เอาธนาคารไหนกรุงศรีอะหนูมีสามธนาคาร
อ๋อ แฟนเจนนี่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ อุ้ยบัตรสีบัตรเถลอ
อุ้ยมีคนจำได้พี่เมย์ชื่อโบ
พี่โบพี่โบพี่โบจะพี่โบนั่นแหละ
พี่พี่ พี่โบ
แล้วทำไมวันนี้ถึงมาเข้าเวรกลางคืนล่ะคะ
เขาสลับให้เข้าไปกลางคืนสามอาทิตย์กลางวันหนึ่งอาทิตย์
อืม มีคนถามว่ามีแฟนหรือยัง
ใครถาม หนูยังไม่เห็นเลย
ฉันถาม
ทำเองเลย
ใช่ มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วจ้า
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
อยาก
ความจริงมีหลายคน
ไปฝึกงานที่ช่องจุง
เจนนี่มีแฟนไหม
อยากเจอพี่จินนี่พี่ปู
จะได้เจอพี่เจนนี่พี่ปูแล้วไม่อยากเจอพี่โบ๊ทเหรอคะ
ตอนนี้เขารับ
เจนนี่มีแฟนไหม ไม่มีแฟนค่ะ
เอาตอบดีๆ
มีสามี
เออ
เออ ไม่มีแฟน
เอาแล้ว
มีสามี
แล้วเอ้า เดี๋ยวนี้เขารับเด็กฝึกงานด้วยเหรอครับไม่เห็นเขารับฝึกงาน
น่าจะรับพอรับฝึกงานนะ แต่ว่ามันแล้วแต่ช่วง
อ๋อเออแต่ช่วงนี้เห็น
ใครอยากมาฝึกงานช่อง7ก็คือต้องรอค่ะแล้วแต่ช่วงว่าเขาจะประกาศรับสมัครตอนไหนบ้าง
อืม
กาแฟพี่จีคือหอมมากเลยอ่ะ พี่บดกาแฟเองใช่ไหมคะ
แกล้งน้องอีกน้องแกล้งน้องเขาฮ่าฮ่า
เออบดเอ ง มันหอมจริง
เห็นไหมล่ะ
อยากกินนะเด็ก
ๆไม่โหกินตอนนี้ไม่ไหว เดี๋ยวนอนไม่หลับ
ไม่ได้นอนกันนะตาค้างถึงเช้า
อืม
พรุ่งนี้อ่านเช้าป่ะ
พรุ่งนี้อ่านตอนบ่ายค่ะ อ่านเด็ด
เออ
แก่เกินฝึกแล้วค่ะ
เอาแล้วพี่คิดว่าให้หนูนอนกี่โมง <laughs> ตี 3เหรอ เพราะว่ามีอ่านวิทยุด้วยพรุ่งนี้ตอนเช้า
มีแฟนเขาถามเธอพี่จินนี่มีแฟนไหม
อ๋อมีแฟนไหม แก่เกินฝึกแล้วแก่เกินแกง
ฉันฝึกงานแค่3 ปีเองฉันฝึก พี่ฝึกที่ไหน
แอดมินพลอยต้องสมัครแล้ว เราไม่ได้ฝึกงาน เพราะว่าคณะที่เราเรียนไม่ต้องให้ฝึกงาน
อ๋อคือทำ thesis แล้วก็คือนี้เลย
เราไม่ต้องทำ thesis ปริญญาตรีไม่มี thesis
อย่าสุด อิหยัง
<laughs> โอเคน้องเขาบอกว่าไม่เสยเพราะว่าเสยแล้วไม่สวย
30แหละยังไม่ถึงเด้ออันนี้ยังไม่ถึงเด้อ
ไม่ใช่คือน้องพลอยอ่ะเขาบอกว่าเขาอายุ30แล้วเขาคุยกันกับน้องแบงค์
อ๋อ อ๋อ
ว่าเขาอายุ30แล้วแล้วเราอายุเท่าไหร่ละ
กันวางจะ26เลย
จริงปะเนี่ย
จริงดูบัตรประชาชนได้
อ๋อดูประชาชนได้
ไม่เชื่อดูมิจิเลย
เรียนสายไหนคะถึงจะได้เป็นผู้ประกาศข่าวก็ความจริงมันเรียนได้ทุกสายเลยไม่จำกัดสายเลยก็คือ
เนาะ เดี๋ยวคุณจินนี่เรียน
อย่างจินนี่เหรอคะจินนี่เรียนโหแล้วฉันก็ถือตั้งนานนะเมื่อย
อันเนี้ยให้ยืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแล้ว จินนี่เนี่ยเรียนคณะอักษรศาสตร์จุฬานะคะ
อืม
ก็เรียนเกี่ยวกับเอกภาษาอังกฤษนะคะโทนิเทศศาสตร์ แล้วก็คนนี้
เรียนคอมธุรกิจไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะ
เขียนภาษาซีเขียนเว็บเขียนแอปไม่เกี่ยวกันเลย
เพราะฉะนั้นแต่ทำไมเรามาทำงานสายข่าวได้เพราะว่าการทำงานสายข่าวไม่จำเป็นจะต้องจำกัดอยู่ว่าเรียนนิเทศศาสตร์อย่างเดียวแต่ว่าได้ทุกสาขาเลยแล้วก็มันเป็นงานเชิงประยุกต์มากกว่า
อยากเรียนเหมือนพี่จินนี่มากแบงค์
อยากเรียนเหมือนพี่จินนี่มากแต่คุณแบงค์อายุ26แล้วป่ะไม่ต้องเรียนแล้ว
อืม
ความจริงจินนี่ไม่ค่อยชอบช่วงตอนเรียนหนังสือเลยชอบตอนทำงานมากกว่ามันสนุกกว่าเยอะเลย
หืม
จริงๆ
หืม
จริงๆ
เอาเลยเหรอ
ใช่ใช่นี่พูดจริงเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือชอบทำงานมากกว่า เพราะว่าเหมือนแบบพอช่วงทำงานแล้วมันเหมือนเจออะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเรียนหนังสือมันก็ต้องเหมือนแบบต้องอ่านหนังสือเยอะมันต้องขยันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยอ่ะ
อืม นี่ชอบทั้งสองตอนเพราะเป็นคนเก่งทุกด้าน <laughs> ให้มันมั่นไปเลย
ไม่ค่อยหลงตัวเองเลย
ให้มันมั่นไปเลยเก่งทุกบ้าน
เฮ้ยมันมากมัน
พี่เจ็บอะไรพี่จบ
พี่จบเทคโนราชมงคลเชียงใหม่ปวส
เชียงใหม่ คณะอะไรเขาเรียกว่าสาขาอะไร จินนี่อยากเป็นผู้ประกาศและนางแบบไหม
อยากเป็นนางแบบแต่ไม่มีใครจ้างเลย
เสื้อผ้า เป็นนางแบบเสื้อผ้าใช่ไหม
เขาบอกว่าต้องไปเพิ่มความสูงก่อน
โอ้ ยาก
ไปเพิ่มความสูงไปเพิ่มความสวย ดีไหม
สวยมันสวยอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะเอาเก้าอี้มานั่งที่เรา
อย่าพูดความจริงดิเอาความจริงมาพูดไม่เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวฉันจะไปแล้วเดี๋ยวฉันจะไปลงเสียงฉันก็จะ
นางแบบต้องผอมพี่จินนี่ผอมจ้าเอว23รองเท้าเบอร์2 <laughs> อ่านข่าวกี่ทุ่ม
จอระลีแล้วค่ะ <laughs> เบอร์สองอะไรล่ะเบอร์สองมันเท้าเด็กน้อยแล้ว กี่ทุ่มอ่านไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเมื่อกี้เลยเห็นไหมล่ะ
เมื่อกี้เลยอ่านเสร็จแล้วเขาบอกว่าทำไมไม่กลับบ้านไปมาทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ดูเห็นไหมล่ะ ทำงานเนาะเขาก็ต้องก้าวกลางคือ
ฮะ เขาจะไปลงเสียงแล้วเนี่ย
พี่ อ๋อพี่จินนี่อายุเท่าหนูเลยเหรอน้องจินนี่เฮ้ยจินนี่
ใช่ 25 ค่ะ
จินนี่เพื่อนนี่
เออนี่คือเราจะไปแล้วนะเธอ
อะไรเนี่ย
พอแล้วพอแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องคุยกับเขาแล้ว
<laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอาไป จริงๆเลย พรุ่งนี้อ่านข่าวกี่โมงพรุ่งนี้อ่านข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะตอนประมาณ บ่ายโมง 50ค่ะ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างปุ๊บ ไป
เฮ้ยช่องเจ็ดสี
อ่านไอ้นี่กัน
ข่าว เด็ดอุ้ยเจนนี่ลืมของไว้ตึกนู้นอะแต่พรุ่งนี้ค่อยมาเอาก็ได้ขี้เกียจเดินไป ตอนบ่ายน่าจะมานะใช่ค่ะเดี๋ยวได้อ่านตอนบ่ายแน่นอนก็คือตอนนี้ มัน ดึกแล้ว ก็กลับไปก็จะรีบนอนเนาะ พี่เสิร์ช25มีสามีแล้ว โอ้ยไม่เอาไม่กล้า เดินเดี๋ยวน้องพลอยเฮ้ยทำไมรู้ทันด้วยว่าซินนี่ไม่กล้าเดิน
2 E
ซินนี่อายุเท่าไหร่คะเอาอายุ27ค่ะ นี่ออกมาข้างนอกก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ไม่กล้าเดินลงบันไดกลัวผี ขอลงลิฟต์ละกัน ความจริงการเดินบันไดจะ ทำให้เราได้ออกกำลังกายนะคะตอนเช้ามีไหมตอนเช้าไม่ได้อ่านค่ะเมื่อก่อนเคยอ่านสนามข่าวเจ็ดสีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้อ่านแล้วตอนเช้า เออใช่ต้องเรียกพี่แล้ว27เห็นไหมมันมืดมันมืด
เฮ้ย
เดี๋ยวหาบัตรก่อน ได้ มืดไหมทุกคน ช่อง7 เวรกลางคืน
เอ้ย 32
มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มา เรามาลองเสียงสนามข่าวชวนกินกัน วันนี้พาทุกคนไปกินอะไรล่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สำรวย สวัสดีค่ะ มา อย่างแรกเลยนะคะก็คือเราจะต้อง ฉีดสเปรย์ก่อน ทำความสะอาดไมค์ก่อนนะคะ27ใช่ไม่ได้โกหกเลย
เฮ้ยได้ไหม
หน้าตาก็ดูอ่อนเยาว์อยู่ ว่าไหมทุกคนเห็นด้วยไหมคะ อ้าว แย่แล้ว หายไปไหนล่ะทีนี้ ลงเสียงได้ไหมนะลองดูก่อน เหมือนเครื่องจะพังโอเคได้ละ สนามข่าวชวนกินนะคะจินนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สำรวยภาชีอยุธยาชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นสูตรดั้งเดิมของครอบครัวค่ะสืบทอดกันมาหลายรุ่นแล้วโดยแม่สำรวยก็คือชื่อของคุณยายเจ้าของร้านนั่นเองจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่คือซอสสูตรพิเศษเทค่ะจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ก็คือซอสสูตรพิเศษที่ปรุงรสลงไปในก๋วยเตี๋ยวทุกชามมีทั้งซอสแบบเผ็ดและไม่เผ็ดอร่อยได้ทุกเพศทุกวัย
มีส่วนผสมหลักเป็นมะขามเปียกเต้าหู้ยี้และเครื่องปรุงรสต่างๆ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่เป็นน้ำซุปปรุงมือนะคะ ปรุงสดใหม่ทุกวันโดยที่ไม่มีการใช้หัวเชื้อ นอกจากสมุนไพรต่างๆ ที่ใส่ลงไปต้มในหม้อแล้ว ที่นี่ยังนำใบหม่อนลงไปต้มในน้ำซุปด้วย ว่ากันว่าทำให้น้ำซุปกลมกล่อมขึ้น โดยไม่ต้องใส่ผงชูรส ที่บอกว่าแยกหม้อก็เพราะว่าที่นี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเทค่ะ ที่บอกว่าแยกหม้อเพราะว่าที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกทั้งหมูและเนื้อ แยกหม้อกันชัดเจนสบายใจได้ค่ะ นอกจากนั้นในหนึ่งชามก็ยังมีหมูสดและตับใส่มาให้ด้วย ใครไม่กินเครื่องในก็บอกได้นะคะ อย่าลืมใส่ผักสดลงไปด้วยนะคุณผู้ชม เพิ่มความอร่อย มีทั้งถั่วงอก โหระพา ผักชีฝรั่งค่ะ อย่าลืมชิมก่อนปรุงนะคะ เพราะว่าแม่ครัวปรุงรสมาให้เบื้องต้นแล้ว ด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน รสชาติเข้มข้น ใครชอบรสจัดจ้านน่าจะถูกใจค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีครบนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เส้นใหญ่และวุ้นเส้น รอช้าอยู่ใหญ่ไปต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีเป็นเทคค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีทั้งเนื้อสดและลูกชิ้น
น้องน้ำหวาน
ลูกชิ้นเนื้อก็ลูกใหญ่ ไม่เน้นแป้งเหมือนกันค่ะ สั่งได้ทั้งน้ำตกแห้งและเกาเหลาเลยนะ ปิดท้ายก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องล้างปากด้วยขนมถ้วยนะคะ หอม หวาน มัน ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สำรวยภาชีอยุธยาเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น ราคาน่ารักสบายกระเป๋าเริ่มต้น 20 บาทเท่านั้น ชวนกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่สำรวย พอลงเสียงเสร็จนะคะ ก็จะต้อง เซฟไฟล์เนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อไฟล์ของตัวเอง เพื่อที่ตัดต่อเนี่ยเขาจะได้หาง่าย เสียงเจ๊เผือกไม่ได้ลงค่ะ พี่ปุ๊กยังไม่ได้ส่งมาให้ฮัลโหล โยนเสียงให้พี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ลงอะไรอีกอ่ะ
ไม่ใช่พูดผิดโยนเสียง
อ๋อโยนเสียงให้ลง
เร็วเร็วเร็วรีบโยนเร็วรีบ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 กลับแล้วไปเลยไปเลย
อะไรเนี่ยหนีกลับแล้วเหรอ
ใช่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 เดี๋ยวมีงานต่อ
ไปไหนอ่ะ
ในห้องสองครับ โอเคทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมดแล้วภารกิจเช้าไอ้คืนนี้
อ้าวแล้ว
เดี๋ยวพบกันนะวันพรุ่งนี้ตอนข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะ บ่ายโมง 50บ๊ายบาย